เวลามีปัญหากับผู้ใดแล้ว คนคนนั้นบ่กล้ามาใกล้เฮา บ่กล้าเผชิญหน้าเฮา บ่กล้าฮอดสิแนมหน้าเฮา อย่าสะคิดว่าเขาย้าน อย่าสะคิดว่าเขาขี้ขลาดดิ อย่าสะคิดว่าเขาสู้เฮาบ่ได้ดิ คันเป็นแนวนั้น แสดงว่าคนคนนั้นซังเฮาคักก็แล้วกันละ ขึ้นชื่อว่าซังแล้วเนาะ เขาฮอดบ่อยากใกล้ บ่อยากยุ่ง บ่อยากแนมหน้า เว้าซะง่ายๆ หมู่เจ้าบ่มีตัวตนในสมองเขาก็แล้วกันละ คันเขาได้ซังแล้วเขาขี้เดียด เขาบ่อยากเว้านำ แม้แต่ย่างสวนกันซื่อๆ เขาก็สิคิดว่าเป็นอัปมงคลแก่ชีวิตเขาแล้วนั่น นี่คือคนเขาซังกันแท้ดิ แต่ว่าคนคนใดคันได้ซังเขาแล้ว แล้วเว้าหาเขาอยู่บ่เซานี่ คิดพ้อยามใดก็เว้าอยู่บ่เซา คิดพ้อยามใดก็เว้าอยู่บ่เซา แสดงว่าหมู่เจ้าบ่ได้ซังเขาอีหลี หมู่เจ้าตัดชีวิตเขาออกจากสมองบ่ได้ตั๊วนั่น ก็เลยอยากเว้า ก็เลยอยากถ่ายทอดสิ่งที่เจ้าของเหลือใจนั่นสู่ผู้อื่นฟัง ให้ผู้อื่นนั่นซังไปพร้อม หาหมู่หาพวกว่าซั่นเถาะ ซังด้วยตัวเจ้าของเองบ่เป็น เว้าซะง่ายๆ คันซังกันแล้วนะ อย่าเว้าหากัน อย่าแนมหน้ากัน อย่าย่างสวนกัน นั่นเขาเอิ้นว่าซังกันอีหลี อันซุมซังกันบ่อีหลีบัดจ่มหาเขาอยู่บ่เซานี่แหม พ้อผู้ใดก็เว้าพื้นเขาสู่ผู้อื่นฟังจั่งซี้แหม มันเป็นการเชิญชวนให้ผู้อื่นซังเขาไปพร้อมกับเจ้าของ เฮ็ดแบบนี้มันบ่แม่นว่าเจ้าของสิได้คะแนนสงสารดิ มันแฮ่งเฮ็ดให้คนที่ว่ารับฟังน่ะซังเฮาตื่มไปอีกเด้เดี๋ยวนี้ คนที่ว่าได้ซังกันแล้วน่ะ แต่ว่าจ่มหาเขาอยู่บ่เซาน่ะแหม เว้าแต่เรื่องราวเขาที่บ่ดีสู่ผู้อื่นฟังนั่นน่ะ มันบ่งบอกถึงนิสัยและใจคอเลยดิ เกลียดผู้ใดซังผู้ใด คันไปเว้าสู่คนฟังน่ะ มันบ่งบอกถึงนิสัยว่าเฮานี่เป็นคนรับความจริงบ่ได้ เฮานี่เป็นคนพึ่งพาเจ้าของบ่ได้ เฮานี่เป็นคนมักมีอคติกับคน มันบ่งบอกถึงนิสัยได้ปานนั้นดิ คนที่ว่าซังกันแล้วแล้วบ่เว้าหา บ่จ่มหา บ่เอ่ยถึงแม้แต่วินาทีเดียวนั่น แสดงว่าคนผู้นี้น่ะมีความรับผิดชอบสูง อะไรที่เป็นปัญหากับชีวิตเขานี่ตัดถิ่มออกไปเลย คนแบบนี้เนี่ยบ่หวังพึ่งผู้ใดเด้ สู้ด้วยตัวเจ้าของเอง มันสังเกตง่ายๆดอก บ่แม่นซุมหมู่เจ้าคันได้คิดซังผู้ใดแล้วเว้าแวกแวกแวก พ้อหน้าผู้ใดก็เว้าแต่พื้นเขาสู่คนฟัง นั่นล่ะ มันบ่งบอกถึงนิสัยใจคอหมู่เจ้าแล้วนั่น คันซังผู้ใดอย่าไปปากไปเว้า อย่าไปเว้าสู่คนฟัง เฮาซังก็อยู่ในใจเฮานี่ล่ะ คันเฮาเว้าพื้นคนที่ว่าเฮาซังเขานั่น มันแฮ่งทำลายเจ้าของ อีหลีดิ คันคนที่ว่าฉลาดจักหน่อยเขาเจ้าสิมองสอดไปจั่งซั้นดิ เฮาดิกลายเป็นคนโง่ กลายเป็นคนชั่วร้ายในสายตาเขานั่น คนที่ว่าฟังเฮาในสิ่งที่ว่าเฮาเว้าพื้นผู้อื่นนั่นน่ะ เขาสิว่าเฮาเป็นคนขี้ขลาด เป็นคนเห็นแก่ตัว เป็นคนอาศัยไผเพิ่งบ่ได้ เป็นคนมีอคติกับคน คันซังผู้ใดก็อย่าไปเว้าพื้นเขา คันมันอดบ่ได้ก็เว้าโลด อีผีปอบ เว้าคักๆ เว้าให้มันเหลือใจตายพุ้น มันเหลือใจเจ้าของ มันอดบ่ได้ มันก็เว้าหาหมู่หาพวก ชวนผู้อื่นมาซังไปนำกันตั๊ว นิสัยคนมันก็เป็นจั่งซั้นดิ แม่นบ่ซั่นน่ะ เอา แม่นกับความข่อยว่าบ่ซั่น ข่อยบ่ได้ว่าใส่ผู้ใดเด้อ ข่อยก็เว้าใส่ลมหนาวมันสิพัดมาวีวีนี่ล่ะจักหน่อยนี่ แม่นบ่ซั่น เนาะ